สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชีวิตล่าสุดวิน ธาวินจากพระเอกดังหายไปไม่คิดหวนวงการอีกหายหน้าหายตาไปนานสำหรับอดีตพระเอกวิน ธาวินน้องชายสุดหล่อของนาวินต้าที่ก่อนหน้านี้หนุ่มวินมีผลงานการแสดงหลายเรื่องในช่อง 7 ซึ่งเป็นพระเอกคู่ขวัญกับสาว ขวัญ อุษามณีสำหรับอดีตพระเอกวิน ธาวินแจ้งเกิดจากละครเรื่องพลิกดินสู่ดาวและมีผลงานเรื่องล่าสุดในปี 2560 คือเรื่องเรือนพยอมก่อนจะห่างหายหน้าไปจากวงการบันเทิงโดยเจ้าตัวได้เผยถึงช่วงเวลาที่ห่างหายจากวงการบันเทิงไปเริ่มการเรียนต่อที่ต่างประเทศซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่าเพราะตอนนั้นจังหวะมันได้พอดีตอนนั้นมันได้มหาวิทยาลัยพอดีหลายคนมองว่าครอบครัวเยาวพลกุลเรียนเก่งกันทั้งบ้านซึ่งหนุ่มวินก็ได้เผยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณแม่ได้ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าเขาไม่มีอะไรจะให้นะนอกจากความรู้ที่จะติดตัวเราไปและเมื่อถูกถามว่าเสียดายไหมเพราะตอนนั้นดังมากเรียกว่าเป็นตัวท็อปของช่องเลยก็ว่าได้หนุ่มวินเผยว่าผมว่าผมเลยจุดนั้นมาแล้วนะถ้าเราน้อยใจผมว่าผมอยู่ไม่ได้ผมไม่รู้สึกน้อยใจนะมันอยู่กับตัวเราถ้าเราไม่มีคนดูละครช่องเขาก็ไม่ให้ละครเรามันขึ้นกับว่าเราคิดอย่างไรสัญญาหมดปี 2563 น่าจะแก่แล้วไม่มีคนดูเราแล้วเวลาที่ผ่านมาผมไม่ได้ขวนขวายแต่โอกาสเข้ามาสิ่งที่เราต้องการที่สุดบางทีมันมาในช่วงเวลาที่เราไม่ต้องการเราต้องพร้อมที่จะเผชิญกับมันเมื่อมันเข้ามาวิน ธาวินกล่าวโดยปัจจุบันหนุ่มวินได้ผันตัวไปเป็นหนุ่มออฟฟิศเป็นพนักงานด้านวิศวกรรมโรงงานเกลือปรุงทิพย์จังหวัดนครราชสีมาโดยหนุ่มวินย้ายจากกรุงเทพไปอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาและถ้ามีเวลาว่างก็จะไปเป็นครูสอนดำน้ำด้วยเมื่อถูกถามว่าคิดถึงการเล่นละครหรือไม่หนุ่มวินก็เผยว่าไม่นะครับรู้สึกว่าตอนเล่นละครก็ทำให้ดีพอตอนนี้เรามีหน้าที่อื่นเราก็ทำให้ดี
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์
ขอบคุณครับ